ฮัลโหล เป็นยังครับ
แต่ละมือแต่ละเวทนี่เนาะ
ยัง
เป็นไง
ตัว
โอ้ไปอีกเนาะ
จานไข่ด้วยนะ
อย่าบอกนะว่าจัดไข่ คืออยู่เลยเนาะ คือบอกว่า คือกูก็ว่าคือ พี่บ่าวเออ
น้องบ่าว
นะ น้องบ่าว
น้องบ่าว
ทำพลื้อได้ลาว
มาหาคนกรุงเทพเรา
ไปสุพรรณซะแล้ว
จานไข่ลาว
จานไข่
จานไข่โอ้หวัดดีพี่บ่าวเออ
หวัดดีน้องบ่าว
เออ
นี่มา
มาทำพลื้อได้นี่
ฮะ
มาทำพลื้อได้นี่
มาอยู่ <laughs> มาอยู่ด้วย <laughs> มาอยู่กับน้องบ่าว
อ๋อมาอยู่กับน้องบ่าว <laughs> นี่ไม่จ่ายคนตายนี่คนจนคนเดียววัดได้นี่
หาดใหญ่
ไม่จ่ายจันไข่อยู่สงขลา
สงขลาย้ายแล้ว
ย้ายแล้วไปอยู่ไหนนี่
ไปอยู่ไข่ใหญ่
ไข่ใหญ่
ไข่ใหญ่
หาดใหญ่
หาดใหญ่ ใกล้ๆกัน
ใหญ่
หาดใหญ่กับไข่ใหญ่ติดกัน
อ๋อโอ้คือ
แยกออกจากหาดใหญ่
อ๋อคือเดี๋ยว
มา ตั้งเป็นอำเภอไข่ใหญ่
อ๋อคือเหรอคือเหรอ อันนี้เล่นเป็นจานไข่มาเนี่ย
จานไข่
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 ลองได้ปะเนี่ย
คือลองได้อยู่วะ
ได้โอ้ยหัดมา3 วันแล้ว
ลองเพลงอะไรได้บาง
ถ้าเป็นของจานไข่ชอบมาก
ชอบมากได้ทุกเพลงเลย
ได้ทุกเพลงเลยถ้าน้องเบ้าคอเพลงไรพี่จัดได้เลย
เฮ้ยแล้วมันสมัครมากันเนาะคือสมัครมากันเนาะ
ฮะ พี่ ถ้าน้องเบ้า อยากได้เพลงอะไร จัดได้เลย
คือโอ้เออคือจานไข่
มันจะเป็นเสกป่ะ
ว่าคือจานไข่ลองยิกไรมันคือวะ
หันมาตั้งกล่องที่ไหนหันมาตั้งกล่องที่ไหน
เออเอาแสงจันทร์ด้วยแสงจันทร์
แสงจันทร์กระจ่างส่องนำทางสัญจรคิดถึงนางฟ้า
เดี๋ยว
อรชร
เออพ่อได้อยู่เลย
ป่านนี้นางนอนหลับแล้วหรือยัง
โอ้โหธรรมดาที่ไหนเดี๋ยวเอาเพลงอื่นด้วยติดลิขสิทธิ์หมด
แสงจันทร์ฮะ หัวใจละเหีย
เหลือ หัวใจอะไรเหีย
หัวใจละเหียเฮ้ยร้องยังไงวะ
บางครั้ง
บอกว่า3 วัน
มือนะมือ
บางครั้งหัวใจสะอื้น เหนื่อยทนฝืนสะอื้นคนเดียว
โอ้โห สุดยอดเลยคือ
เหมือนไหมเหมือนไหม
เหมือนมากเหมือนมาก
เรือรักกระดาษคลื่นสาด
เดี๋ยวเรือรัก
ฮะ เรือรัก
เรือรัก
เรือลาโอ้ยกูร้องดีแล้วดิ กูผิดตรงไหนเนี่ย
เราอ่ะ
เรือรักกระดาษ คลื่นสาดในทานมายา
เออคือ
โลกีบังตา บังใจอ่อนไหวไว้เอง
เออคือ
โนโอโน
นะ
โมลาโมลาโมลากระโมลา
โมรา
เอาโมลาดู
โมราสับสน
เอาโมลาดูโมลา
โอ้ว่าความเดี๋ยวอันนี้สมมติอยู่หน้าเวทีเนาะไม่นะ <coughs> โอ้ว่าความรักความใครมันอยู่กันไม่ได้เลย
เออคือ
ครั้นว่าจะทิ้งเธอไปก็กลัวเธอจะน้อยใจกลัวเราเองจะเสียใจโอเวร
ยึกไรน้ำ
กรรมโอเวรกรรม
เอ้ยคือเดี๋ยวสหายโซล่าเลยบ่
สหายสุราขึ้นยังไงวะ
เออสหาย ชอบบรรยากาศ
ชอบบรรยากาศในการได้รำเมรัยร่วมวงกับเพื่อนรู้ใจจะหาสุขได้ไม่มีเปรียบปราน
เฮ้ยสุดยอดเลยคือ
อะไรอีกอะไรอีกอะไร
เลิศรสบรันเดียนะ
เลิศรสบรันดีน้ำแข็งโซดาคราวอารมณ์ครัน ก็เปิดประตูสวรรค์ชั้นโซดาบันแห่งวันเมาเมา
เฮ้ยคือ พลาพลาพลา
พราวพราวขึ้นยังไงขึ้นยังไง
หาดทรายข้าวข้าว
หาดทรายขาวขาว กับต้นพร้าว
ที่ชายเลย
ที่ชายเล ที่นางโอ้ยใครวะ
<laughs>
กูก็ไม่ได้ร้องนานแล้ว
เอาเพลงนี้ได้ไหมเพลงนี้ได้ไหม
อะไร
หัวใจเพื่อโชว์
ได้
หัวใจเพื่อโชว์ได้เอาจัด
เออ ไม่บอกเธอรู้หรือเปล่า ฮะผิดคีย์แล้วเหรอเขาขึ้นยังไงเขาขึ้นยังไง
ได้เยอะได้เยอะ ได้เยอะ ได้พี่บ่าวได้
ได้ได้ได้ไม่บอกเธอรู้หรือเปล่า ถึงเรื่องราวที่ฉันนั้นแอบรักเธอ
ตี
เพียงพบครั้งแรกตัวฉันแอบจ้องมองเธอ
ไล่ได้ไหม
สวยจริงเว่าน้องนี้พี่รักกรำดี
สุดยอด
ชักจะเพี้ยนแล้วนะเนี่ยอย่าให้ร้องนานนะ
ไปเดี๋ยวมันสิเพี้ยน พอ
รับไหมนี่
ฮะ
รับไหม
ไม่รับ
อะไรวะ
บ่คือไป
เอาเล่นเองเถอะ
คอย มีไม้ไทยอยู่แล้ว
เอาไปเล่นเองเอาไป
เจ้าบ่ไปจังนึงก็คือธรรมชัยโยเลยเนาะ
เล่นคนเดียวมึงเถอะไปกูไปแล้วมาอะไรก็ไม่รับสักที ตั้งแต่ไมเคิลแจ็คสันแล้วไปเฮ้ยไปเฮ้ย เล่นคนเดียวมึงเถอะ
เอา
โอ้ย
ไปหา
ไมเคิลกับมารับ ไมเคิลกับมารับมาลี่กับมารับ
เสียสุดเลย
มือเอาเราคงค่อยมา
เออมือเรา
เอาเราคงค่อยไหม
เออมือเราค่อย
กระตรึมมันคงคอยไม่ไว้กันจ้องแต่จุยกันตรึมบางคงคอยใจมันน้อยน้อย โอ้ยเดี๋ยวมือกันแล้วไปแล้ว
สวดได้ยิกว่ะเนี่ย
ฮะ โอ้ยเราเล่นบ่คือเว้ยกูต้องเล่นเองจานไข่นี่มัน
โอ้ยพ่อแม่น่ะพี่เสกเลยเนี่ย
ฮะ แสงจันทร์กระจ่างส่องนำทางสัญจรคิดถึงนางฟ้า อรชรป่านนี้นางนอนหลับแล้วหรือยัง
บ่คือ
โอ้ย
บ่คืออาจารย์ไข่จักเม็ดเลยคือพี่เสกมากกว่าเนี่ย
แม่นบ่ พอจบซะคลิปนี้
กูว่ามึงเหมือนเสกมากเลย
บ่คืออาจารย์ไข่เลยคือเสก
มึงเป็นเสกเหอะร้องเสกเหอะ
เอายืนขึ้นได้เอาเป็นเสกด้วยเป็นเสกสักเพลงด้วยเอา
ฮะ
คืนนี้จันทร์นวลผ่อง
เอ้ย
มองแล้วคิดถึงแต่เธอ
เฮ้ย เฮ้ย
มึงว่าสิเพลงนี่คลิปนี้เขาจะติดลิขสิทธิ์กันบ่วะ
บ่ได้ดอก
ไม่ติดไม่ติดล็อกมันแค่ร้องอันนี้เฉยไม่ติด
บ่ติดดอกนี่ก็ที่น่ะติดคุก